ชื่อชั้นของ BYD ทั้งในไทยและจีนรวมถึงที่อื่นในโลกเรียกว่าเป็นแบรนด์อยู่ในระดับชั้นนำ วงเล็บว่าหมวดรถ อี วี โดยสถานะการเป็นหนึ่งในผู้นำการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ของโลก และเทคนิคการพัฒนาและการผลิตอื่นๆที่ยังเก็บเป็นความลับ ความน่ากลัวของ BYD นั้นน่ากลัวมาก เพราะว่าในระยะเวลาไม่นานนี้ BYD ก็สามารถสร้างรถออกมาได้หลายรุ่นมาก ถึงขนาดที่ว่า Volkswagen กล้าประกาศเลยว่าจะร่นระยะเวลาในการพัฒนาลง เหลือแค่ สามสิบหก เดือนหรือเพียง สาม ปีเท่านั้นต่อหนึ่งรุ่น แตกต่างจากเดิมที่ Volkswagen ใช้เวลาถึง สี่ ปีครึ่งต่อหนึ่งรุ่น เชื่อหรือไม่ว่าความน่ากลัวของ BYD เองนอกเหนือจากการเป็นผู้นำรถ อี วี และชื่อชั้นก็ค่อนข้างมั่นคงในระดับแมสทั่วโลก น่าจะมีผู้ผลิตรถ อี วี ในโลกไม่กี่ยี่ห้อของโลกที่สามารถพอเทียบชั้นได้ และคิดว่า BYD น่าจะครองยอดขาย อี วี ในทุกกลุ่ม Segment ถ้าหากให้มองจากความเข้าใจดังกล่าว แต่ขณะเดียวกันนะครับ มีอีกหนึ่ง Segment ที่ดูเหมือนว่า BYD จะต้องเจอคู่แข่งขันที่น่ากลัวไม่น้อย และแพ้แล้วด้วย นั่นก็คือกลุ่มรถ อี วี เอส ยู วี ความยาว สี่จุดเจ็ด เมตร อารมณ์ประมาณ ฮอนด้า ซี อาร์ วี ในไทยนั่นแหละ แรกเริ่มเดิมทีนะครับ จริงๆ BYD สามารถยึดครองตลาดกลุ่มนี้ที่ชื่อว่า byd song plus ซึ่งเคยอวดโฉมหน้าตาในเมืองไทยแล้ว ตอนนั้นยังเป็นธีมการออกแบบ Dynasty ที่มีใบหน้าเรียบๆเหมือนกับ Atto สาม แต่หลังจากนั้นไม่นาน BYD ได้เผยโฉม byd Seal Sedan จึงพลอยทำให้อิทธิพลการออกแบบใบหน้า เอส ยู วี รุ่นใหม่ต่อจากนี้เปลี่ยนไป แน่นอนว่า byd song plus Minor Change ถูกเปลี่ยนใบหน้าให้คล้ายกับ byd Seal และพยายามผลักดันรถรุ่นนี้ทำตลาดในระดับโลกในชื่อว่า byd seal U โดยเปิดตัวแล้วในยุโรปเป็นที่เรียบร้อย เท่ากับว่า byd seal U จะเป็นรถที่ต้องทำตลาดในไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ ตามแผนยุทธศาสตร์ของบริษัทแม่ byd song plus แต่ก่อนเคยเป็นรถขายดีระดับหนึ่ง เนื่องจากไม่มีรุ่นคู่แข่งมาเปรียบเทียบ แต่เมื่อฉางอันออโตโมบิลกลับกล้าตัดสินใจส่งรถ อี วี รุ่นใหม่ที่มีแนวคิดการพัฒนาใหม่ทั้งหมด ไม่เหมือนกับที่แล้วมา และนี่จึงเป็นไม้ตายสำคัญที่ทำให้ BYD ซี เอส ศูนย์ ในกลุ่ม Mid-Size ซี เอส ยู วี นั่นก็คือฉางอันส่ง เอส ยู วี ที่ชื่อว่า Deepal เอส เจ็ด ออกมาจำหน่ายช่วงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม นับตั้งแต่นั้นมาสถานการณ์จึงเปลี่ยนไป เอาเข้าจริงดูจากตารางยอดขายที่แนบมาในนี้ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ในตลาดจีนจะพบว่า Leapmotor ซี สิบเอ็ด เองก็ถือว่าเป็นรถหอกข้างแคร่ byd song plus Minor Change ด้วยเหมือนกัน เราไม่ฟันธงเลยว่า Leapmotor ทำไมตัวนี้ถึงขายดีมาก และเป็นไปได้สูงสุดๆเลยว่า ถ้าฉางอันออโตโมบิลที่จะทำตลาดในไทยปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่บ้าจี้ทะลึ่งไปทำกลยุทธ์แปลกประหลาดมากมายนัก ทำตามในจีนเป๊ะๆเลยรับรองเลยว่า Deepal เอส เจ็ด คันนี้จะมีโอกาสขายดีกว่า BYD Song Plus หรือ ซี ยู ในไทยก็เป็นไปได้ และนี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ฉางอัน Deepal เอส เจ็ด เป็นม้ามืดที่สามารถโค่น BYD ซี ยู ได้อย่างน่ากลัว ก็คือ หนึ่ง ฉางอัน Deepal เอส เจ็ด บอกไว้เลยว่าขายงานดีไซน์ล้วนๆเลย แตกต่างจากคู่แข่งในตลาดทั้งหมด แล้วทำไมพวกเขาจึงทำการบ้านออกมาดีเกินคาด คงเป็นเพราะว่าฉางอันออโตโมบิลทุ่มเทการพัฒนาของศูนย์วิจัยการออกแบบในประเทศที่มีความแข็งแกร่งด้านศิลปะการออกแบบชั้นสูง เช่น อิตาลี ญี่ปุ่น และจีน ทั้งสามศูนย์การออกแบบจะรับผิดชอบการออกแบบรถยนต์ฉางอันบางรุ่น ทั้งแบบรถน้ำมันและรถ อี วี เอาล่ะ จะเล่าให้ฟังว่าผลงานพวกเขาเป็นไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตระกูลฉางอันยูนิรถน้ำมันนะครับ ที่มีการออกแบบสวยกว่ารถฉางอันรุ่นปกติมากๆ และที่ดูตั้งใจทำก็คือพวกรถตระกูลไฟฟ้า Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม Notchback ที่มีความภูมิใจสูงมากที่สุด เพราะได้รับรางวัลชนะเลิศการออกแบบ Red Dot Award Design ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เหตุผลที่รถคันนี้ได้รับคัดเลือก เพราะว่าการสร้างรถ อี วี ซีดานที่มีแบตเตอรี่ใต้พื้นรถนั้น จะทำให้พื้นตัวถังสูงขึ้น และพลอยทำให้ตัวรถเนี่ยสูงโย่งขึ้นไปอีก แต่ทีมดีไซน์สามารถจัดสรรปันส่วนและเส้นสายของรถให้ดูเหมือนเสมือนเป็นรถที่เพรียวบาง มีทรวดทรงแบบรถซีดานมาตรฐาน โดยไม่ต้องเสียพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ก็ถือว่าเป็นงานยากมากสำหรับรถ อี วี ซีดาน ถ้าหากออกแบบไม่ดีแล้วแล้วก็ ก็จะทำให้รถคันนั้นดูอ้วนโย่งไปเลย และการออกแบบรายละเอียดภายนอกก็ถือว่าใส่ใจมาก เพราะว่าต้องเน้นแอโรไดนามิกให้ดีที่สุด เพื่อขยายระยะทางวิ่งทางไกลให้ดีที่สุด ภายในห้องโดยสารจะมาแนวคิด Digital Cockpit เหมาะกับเอาใจคนรุ่นใหม่ เช่น Head Up Display ที่แสดงผลบนกระจกขนาดใหญ่เต็มๆ หรือเส้นสายภายในก็ดูพอมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบางอย่างอยู่บ้าง และแน่นอนว่าฉางอัน Deepal เอส เจ็ด จะต้องนำหลักการออกแบบจาก เอส แอล ศูนย์ สาม มาประยุกต์ใช้ด้วย ก็คือการออกแบบพื้นที่ด้านหน้าที่เพรียวบางเรียบง่ายไร้กระจังหน้า มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Interactive ที่มีลวดลายแบบเอกลักษณ์ ยิ่งเป็น เอส ยู วี ที่มีพื้นที่ซุ้มขอบล้อสีดำกินพื้นที่ด้านข้าง ก็ยิ่งทำให้ตัวรถดูเพรียวบางยิ่งขึ้นไปอีกครับ ซึ่งรถที่มีด้านหน้าเพรียวบางส่วนใหญ่จะนึกถึงรถซุปเปอร์คาร์ที่หลายคนไม่กล้าสัมผัสกัน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเซนส์การออกแบบที่น่าสนใจ และด้วยเป้าหมายที่ต้องการให้ Deepal เอส เจ็ด เป็นรถที่มีค่า Aerodynamic ที่ต่ำ เส้นสายด้านข้างหรือว่ารายละเอียดบางจุดจะต้องถูกออกแบบสำหรับรถ เอส ยู วี แบบนี้โดยเฉพาะ เช่น เส้นสายด้านข้างบางอย่างที่ดูไม่เรียบง่ายเท่าไหร่นัก แต่ภาพรวมก็คือพลอยทำให้ตัวรถดูไม่เทอะทะเบอะบะ จุดด้อยของ Deepal เอส เจ็ด คันนี้คงไม่ใช่ภายในห้องโดยสารที่แคบ นั่งรถคันนี้ยังไงก็กว้างแน่นอน เตะตะกร้อได้เลย แต่ก็ดูเหมือนว่าจะลดดีไซน์ความล้ำจากตัวถังซีดานลง กลับมาสู่ความเรียบง่ายหรูหราแทน ชดเชยด้วยหน้าจอกลางที่สามารถปรับหมุนได้ก็ยังดี แต่คิดว่าลูกค้าทั่วไปน่าจะชื่นชอบกับดีไซน์ภายในห้องโดยสารของ เอส เจ็ด คันนี้ชัวร์ๆ เหตุผลที่สองนะครับก็คือฉางอัน Deepal เอส เจ็ด สามารถสู้ บี วาย ดี Seal ได้ก็คือฉางอันยอมเล่นกลยุทธ์ด้านราคา ด้านผลิตภัณฑ์แบบเอาเป็นเอาตาย โดยวางราคาฉางอัน Deepal เอส เจ็ด ให้มีราคาเริ่มต้น และตัวท็อปต่ำกว่า บี วาย ดี ซี ล ยู เล็กน้อย และเพื่อให้แน่ใจว่ารถคันนี้ขายดีระเบิดเถิดเทิงในจีนและทั่วโลก ฉางอันจึงต้องจูนสมรรถนะมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงกว่า BYD อย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่สูญเสียระยะทางวิ่ง นั่นก็คือแรงกว่าแต่วิ่งได้ไกลพอกัน พร้อมกันนี้ยังมอบฟีเจอร์บางอย่างที่มากกว่าและดีกว่า และยังยกระดับตัวรถให้สูงกว่า บี วาย ดี ซี ล ยู ด้วย เออ ที่จริงแล้วฉางอันน่าจะคิดถูกมากที่สร้างจุดเด่นตัวรถรอบคันขนาดนี้ คิดดูสิว่าขนาดฉางอัน Deepal เอส เจ็ด ยังอัดจุดเด่นชนิดที่ว่าโค่น BYD ให้จมดินขนาดนี้ ยอดขายส่งมอบลูกค้ายังนำ BYD ไม่มากเลย ลองคิดดูว่าถ้าฉางอันยังกล้าดีไซน์ขายแพงกับฟังก์ชัน คันนี้ก็คงไม่เกิดชัวร์ครับ คิดในมุมมองของการแข่งขันก็คือแบรนด์ BYD แข็งแกร่งมากในจีนเหมือนกัน ขนาดคู่แข่งมาทำรถโค่นขนาดนี้ยังเอาไม่ลง อย่างไรก็ตามเราขอยืนยันว่าฉางอัน Deepal เอส เจ็ด หรือกระทั่ง บี วาย ดี ซี ยู ไม่ใช่รถ อี วี ราคาต่ำแน่ๆ อย่างน้อยราคาตัวท็อปน่าจะได้เห็น หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทแน่ หรือราคาประมาณ ซี อาร์ วี ข้อเสียสำคัญของ Deepal เอส เจ็ด ก็คือแม้ว่าจะสวยก็เหอะ แต่ว่าดูเหมือนรถคันจริงจะดูมีมิติคันจริงไม่ได้ใหญ่มากมายนักด้วยเหตุผลของเส้นสายและสัดส่วน ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าคนไทยจะชอบแบบนี้หรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นสวยๆแบบนี้ เราต้องรอใช้งานจริงระยะยาวว่าจะมีปัญหาอะไรไหม อืม เราจะพยายามหาข้อมูลจากเว็บบอร์ดจีน เพื่อนำรายงานให้คนไทยได้ทราบในอนาคตครับ อดใจรอสักพักหนึ่ง แต่ถ้ารอไม่ไหว จับจองได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับที่ไทยแลนด์